หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลเคยเสนอมาแล้วแต่ครั้งนี้มีอะไรแตกต่าง ทำไมถึงต้องมีคนละครึ่ง พลัส และสิ่งนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจและประชาชนอย่างไร คำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจและอาจจะเป็นจุดโต้แย้งที่น่าสนใจ หลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงโครงการคนละครึ่ง พลัส หรือคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชะลอตัวคำถามที่น่าสนใจคือโครงการนี้จะทำงานอย่างไร และมีอะไรใหม่ที่แตกต่างจากเดิม แต่นี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่อาจพลาดไปโครงการครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่การให้เงินช่วยเหลือประชาชน แต่ยังมุ่งเน้นไปที่การสร้างระบบที่ยั่งยืน โดยการสอนวิธีการขายสินค้าออนไลน์ ให้กับผู้ประกอบการขนาดเล็ก SME นี่คือ Plus ที่ทำให้โครงการนี้แตกต่าง โดยไม่ใช่แค่การให้ประชาชนมีเงินในระยะสั้นแต่ยังช่วยให้พวกเขามีรายได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว และนี่คือจุดที่อาจจะเกิดการโต้แย้งโครงการนี้มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือร้านค้าขนาดเล็ก โดยไม่รวมถึงร้านค้าขนาดใหญ่ ที่เป็นของบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นการไม่เท่าเทียมแต่จากมุมมองของรัฐบาลการกระจายเงินไปยังผู้ประกอบการขนาดเล็กจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยกับการมุ่งเน้นไปที่ร้านค้าขนาดเล็กหรือไม่ หรือคุณคิดว่าโครงการควรครอบคลุมทุกขนาดของธุรกิจ ขอให้แสดงความคิดเห็นลงไปในช่องคอมเมนต์เพื่อสร้างการสนทนาที่มีประโยชน์ โครงการคนละครึ่ง พลัส จะเริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการแบ่งสิทธิ์ผู้ร่วมโครงการเป็น สาม กลุ่มหลัก ซึ่งรวมถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้อยู่ในระบบภาษี และผู้อยู่นอกระบบภาษีแต่ละกลุ่มจะได้รับสิทธิที่แตกต่างกันโดยมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือประชาชนให้สามารถรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสุดท้ายที่คุณควรรู้คือโครงการนี้ไม่ได้เป็นแค่การช่วยเหลือในระยะสั้นแต่ยังเป็นการลงทุนในระยะยาวเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและยั่งยืนด้วยการสอนวิธีการขายสินค้าออนไลน์และการสร้างระบบบัญชีที่ง่ายต่อการใช้งานนี่คือ Plus ที่ทำให้โครงการนี้เป็นไปได้ไม่เพียงแค่ช่วยเหลือประชาชนแต่ยังช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืน